ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวในการทำภารกิจ ThirdCredit นะครับ ไปที่การชำระเครดิตนะครับเนี่ย ผมก็ยัง ค้างอยู่อีกสองภารกิจนะครับนะก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า เรานั้นสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ใน เที่ยงคืนมานะครับแต่เวลาทำการของเขานะ่ะ นะครับวันใหม่นะเที่ยงคืนของวันใหม่ ของอีกรอบหนึ่ง นะครับแต่เวลาทำการของเขาแอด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 มิดของเขานะ่ะแอดมินของเขานะ่ะก็จะเริ่มทำการ ตอบ กับเรานะครับ เราสอบถามอะไรตรงบริการออนไลน์นี้ได้นะครับก็จะเริ่มบริการตั้งแต่สี่เอ่อสิบโมงเช้าขึ้นไปนะครับ จนถึงสาม สามทุ่มนะครับอ่าก็ประมาณนั้นนะครับเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ ในการทำภารกิจเนี่ย เราสามารถเข้าได้ทุกเวลาของวันใหม่นะ ผมก็ อยู่ที่ระดับ silver แล้วก็สามารถทำภารกิจได้สี่ครั้งต่อวันต่อรอบนะครับ ต่อวันนะครับอ่าตอนนี้ผม ก็ทำไปแล้วสองครั้งนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว ให้ให้เพื่อนๆได้ชมมาแล้วก็ลุ้นไปด้วยนะครับว่าผมจะ เพิ่ม จากสามสิบเจ็ด เหรียญจุดหกสี่เนี่ยทำอีกสองภารกิจเนี่ย จะ ได้มาอีกเหรียญไหมนะเป็นสามสิบแปดเหรียญไหมนะครับอ่ะเข้ามาทำภารกิจกันเลยครับ นะก็มาที่การชำระเครดิตนะครับ อ่า นี่ครับผมสามารถที่จะ นำเงินสามสิบห้า เหรียญเนี่ยชำระได้สองช่องนะช่องสามสิบห้าเหรียญกำไร ศูนย์จุดยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับอีกช่องหนึ่งห้าเหรียญกำไรอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า ก็แตกต่างกันนะครับอันนี้ห้าเหรียญได้กำไรอยู่ ศูนย์จุดสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าลองดูนะครับก็ไปที่ช่องห้าเหรียญก่อนนะครับ ครับอ่าก็จะประมาณนี้ เนี่ยยอดที่เยอะที่สุดนะครับเราสามารถที่เลือกช้อยยอดที่เยอะที่สุดนะครับเขาจะสุ่มให้เราสาม สามรายนะครับให้เราชำระ ให้เขานะครับ ไม่ว่าจะช่องห้าเหรียญและ สามสิบห้าเหรียญนะครับ นี่ครับ ผมจะขอเลือกเป็นสามสิบห้าเหรียญก็แล้วกันนะครับ ช่องเข้ามาชำระเครดิตนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะชำระเลยครับ กดยืนยันครับแล้วกดรหัส ธุรกรรมครับ เมื่อกดรหัส ธุรกรรมเสร็จแล้วเนี่ย password การเข้าการยืนยันแล้วเนี่ยเราก็กด สำเร็จตกลงอีกทีนะครับอ่าก็ รอการดำเนินการให้นะครับ จนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับถ้ารอสักพักหนึ่งเราอยากจะทราบว่าถึงไหนแล้วเราก็ดูความคืบหน้านี้ครับกดตรงช่องนี้นะครับ อ่า กด ตรงคืบหน้านี่ครับก็เมื่อกี้ผมเพิ่ง คำสั่งซื้อไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้ความคืบหน้าอะไรนะครับเดี๋ยวก็รอจนถึงสิ้นสุดนี้ครับรอระบบคืนเงินเข้าสู่บัญชีนะครับก็จะเป็นที่สิ้นสุดนะครับ อืมก็ประมาณนี้นะครับ ประวัติเราสามารถมีหมดนะครับมีหมดทุกรายละเอียดเลยนะครับ นะตั้งแต่แรกเริ่มที่เราเข้ามาทำภารกิจครั้งแรกนะครับของแอป ThirdCredit นะครับ นะของแอปนี้นะที่แรกตั้งแต่แรกเริ่มที่ เริ่มสร้างกำไรสร้างทุนเข้ามานะครับเขาจะบันทึกการทำธุรกรรมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น โซนการชำระเงินกู้ เอส เอ็ม อี Loans นะครับนะครับก็นะครับ ก็จะบอกแต่สำหรับการชำระเงินกู้เนี่ยผม ยอดเงินต้นทุนยังไม่ถึงนะก็ไว้ก่อนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ก็อันนี้คือนี่ครับ ของ ผ่านมาแล้วสองวันนะครับที่ผมอ่า เนี่ย ที่ผม ลงทุน เอส เอ็ม อี Loans ร้อยหนึ่งนะร้อยร้อยเหรียญนะครับ ก็ จะอยู่ในระดับ หนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งวิคนั่นแหละนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เห็นไหมครับก็ได้กำไรทั้งหมดนะครับร้อยเจ็ดเหรียญนะครับผมก็ ถ้าครบรอบแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำต่อได้นะครับนะแต่ผมมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับในการทำกำไรนะครับนี่ครับเห็นไหมวันนี้ ว่าเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดนี้นะครับ ได้สิบเจ็ดเหรียญ เนี่ยวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาเมื่อวานวันที่สิบแปดเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้เขาจะบอกให้ครบทั้งเจ็ดวันนะครับก็จะคืนเงินทั้งต้นทั้งผลตอบแทนผลกำไรให้เราหมดเลยนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะ เลือกลง เลือกลง ลงทุนช่องอื่นๆได้นะครับแต่ผมมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับเมื่อเราลง เอส เอ็ม อี Loan เนาะ เสร็จสิ้นเนี่ย ผม จะ ลองเปลี่ยนมาลง ลงทุนตรงเนี้ยเครดิตเนี้ยนะครับ ที่มีช่องหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยนะครับเนี่ยครับตรงนี้ดูนะครับ ศูนย์จุดยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนี้เราคือเพิ่มระดับเครดิตนะ อืม คือ เพิ่มระดับเครดิตนะครับให้เรา กำไรก็เห็นไหมก็แตกต่างกันนะครับเห็นไหมยี่สิบสองจุดสอง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จ week นี้แล้วเนี่ย ที่ผมชำระ เอส บี Loan เสร็จ week นี้แล้วเนี่ยได้หนึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ยผมจะเข้ามาทำช่องนี้ครับ อ่านี่ครับ นะครับ ยอดเงินทั้งหมดนะครับที่เราลงทุนไปหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยเราได้กำไรอีก เป็นร้อยเจ็ดเหรียญเนี่ยนะครับนะ ได้กำไรเจ็ดเหรียญนะครับไม่ใช่ร้อยเหรียญ รวมทั้งทั้งต้นทุนและทั้งทั้งผลกำไรนั่นแหละเป็นร้อยเจ็ดเหรียญนะครับอ่าเราก็ ก็ผมก็จะ มาทำตรงนี้นะครับทำตรงช่องหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยนะครับ นี่ตรงนี้อ่านว่า ordinary เนี่ย ordinary นี่แหละนะครับนะอ่า repayment repayment area นะครับอ่าผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับนะก็ประมาณนั้นแหละ อืม อันนี้เป็น high high value อะไรเนี่ย value อะไรเนี่ยประมาณนั้นแหละ คือ ยอดเงิน เราเกินนะครับยอดเงินเราเกินห้าร้อยเนี่ยสมมติว่าเรามีห้าร้อย ห้าร้อยสิบเหรียญก็ได้แล้วนะครับ ห้าร้อยห้าเหรียญก็ได้แล้วนะครับอืม อันนี้ เรา มีทุนตามนี้ก็ตามนี้แหละนะครับนะนี่นะครับ แต่ผมต้องรอให้เงินตรงเนี้ยทั้งต้นทั้ง ผลกำไรเข้าก่อนนะครับ ให้ครบรอบนี้ก่อนนะครับได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้กำไร หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่าก็ประมาณนั้นแหละนะครับไม่มีอะไรมากนะถ้าเข้าใจดีมันก็ปกตินะครับ อ่านี่ก็ได้กำไรตาม ตามเรทนะครับสองวิก็ ศูนย์จุดห้า เห็นไหม ต่างกันแค่ ไม่เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์ อ่า อ่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบวันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้ายิ่งวันกำหนดวันมาก ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามนี้นะครับ อ่าประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าผมชำระเครดิตเสร็จยังยังนะครับก็ดูความคืบหน้าศูนย์สั่งซื้อได้นะครับความคืบหน้าเนี่ย ก็ยังรอดำเนินการระหว่างดำเนินการอยู่นะครับ มาถึงไหนแล้วขั้นตอนไหนแล้วเราก็สามารถเข้ามาดูความคืบหน้าได้นะครับ ทดสอบความคืบหน้าก็ อ่านี่นะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมรอทำให้เสร็จก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยมา แนะนำให้เพื่อนๆลุ้นมาลุ้นให้ เพื่อนๆได้ รับทราบอีกทีหนึ่งนะครับว่าอีกรอบหนึ่งเนี่ยเห็นไหม อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ผมได้ทำภารกิจอีกครั้งหนึ่งว่าจะ ว่าจะเป็น เป็นสามสิบแปดเหรียญไหมนะครับโอเคโอเคครับ